ถ้าคุณรู้สึกง่วงเรื้อรัง ทำงานก็ไม่ไหว สมองก็ล้า บางทีสาเหตุก็มาจากการเลื่อนมือถือก่อนนอน เพราะแสงสีฟ้าไปกดฮอร์โมนเมลาโทนินทำให้เราหลับยากขึ้น การนอนน้อยกว่า 7 ชั่วโมงเป็นประจำ ส่งผลให้ร่างกายทรุดโทรม ฮอร์โมนความหิวทำงานเกินทำให้น้ำหนักขึ้น น้ำตาลในเลือดสูงขึ้น และเริ่มดื้อต่ออินซูลิน เสี่ยงเบาหวาน ความดันก็ไม่นิ่ง หัวใจทำงานหนักกว่าที่ควร และเสี่ยงโรคหัวใจ หรือเส้นเลือดอุดตันในอนาคต ยิ่งไปกว่านั้น สมาธิลดลง อุบัติเหตุก็มีโอกาสเพิ่มขึ้น อารมณ์ก็แปรปรวน คุมตัวเองได้ยาก
ทางแก้ เริ่มจากการเข้านอนและตื่นให้ตรงเวลา ปิดหน้าจอก่อนนอน 30-60 นาที ให้สมองได้พัก จัดห้องให้มืด เย็น และเงียบที่สุด หลีกเลี่ยงคาเฟอีนตั้งแต่ช่วงเช้าถึงบ่าย และงดแอลกอฮอล์ก่อนนอน เพิ่มการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ
รับแสงแดดยามเช้าเพื่อรีเซ็ตนาฬิกาชีวภาพ ลดการงีบยาวตอนกลางวัน งีบสั้นพอประมาณก็พอ และบันทึกการนอนใน Sleep Diary เพื่อปรับพฤติกรรม ผลลัพธ์ เพียงสัปดาห์แรกคุณจะหลับไวขึ้น สัปดาห์ถัดมาตื่นขึ้นมาจะรู้สึกสดชื่นขึ้น เดือนต่อมาน้ำหนักก็เริ่มคงที่ ไม่แกว่งง่าย งานที่ทำก็มีโฟกัสดีขึ้น สมองโล่งกว่าเดิม อารมณ์นิ่งขึ้น ไม่หงุดหงิดง่ายเหมือนก่อน และสุดท้าย คุณจะได้เข้าใจว่าการนอนคือยาวิเศษที่ได้มาฟรีๆ ที่ธรรมชาติมอบให้เรา
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้คนทำช่องด้วยนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ